สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ เอริกเทนฮากได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะก่อนที่จะพบกับนิวคาสเซิลในคืนพรุ่งนี้โดยเกมการแข่งขันของทัพปีศาจแดงที่จะพบกับนิวคาสเซิลโดยเอริกเทนฮากได้ออกมาพูดถึงมาซิยาวว่าสำหรับอองโตนี่มาซิยาวไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากสักเท่าไหร่มันยังเร็วเกินไปที่ผมจะพูดเรื่องนั้นต้องรอดูว่าจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่าในอีกไม่กี่ชั่วโมงผมต้องรอการยืนยันจากทีมแพทย์ให้แน่นอนหากเขายังไม่พร้อมผมยังคงมีนักเตะคนอื่นที่พร้อมจะลงสนามเช่นเดียวกันเราเป็นทีมที่ดีอย่างที่ทุกคนเห็นผมเชื่อว่าตัวสำรองทั้งหกคนจะสามารถสร้างความแตกต่างได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกถ้าเขาลงสนามไม่ได้เพราะผมยังคงมีนักเตะอีกหลายคนที่ต้องดูแลและพวกเขาจะต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ส่วนแฮร์รี่แม็กไวร์ตอนนี้อาการของเขายังไม่ดีขึ้นอย่างที่ผมเคยบอกไปเขาอาจจะต้องใช้เวลาสามสัปดาห์ซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะกลับมาฝึกซ้อมหรือทำอะไรได้มากกว่านั้นโดยเอริกเทนฮากได้กล่าวเอาไว้นั่นเองส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างราฟาเอลวารานเขาก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วส่วนสกอตแม็กโทมิเน่ก็ไม่สามารถลงสนามได้แล้วเพราะเขาติดโทษแบนงานนี้ก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับจะลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย